สบายดี อ่ะ ทีมงานเราก็มาครบ ขาดตาศักดิ์ ไปชวนเลยไหม ไปลากเรามาเร็ว ฮะ เอา เราคือสิบ่มาแม่นบ่ เดี๋ยวเอฟซีก็ถามหาพี่น้องเอ้ย ตาศักดิ์บ่มา เอา โอเค กินส่ำนี้ละ ขาดตาศักดิ์มาทันงานนี้ เออ มากิน เออ อันนี้มากินส้มตำนะท่าน เดี๋ยวมาดูรีวิวใกล้ๆ ก่อน นี่นะ อันนี้นะ ปลาสองนะท่าน
ปลาสอง ปลาแว่งอ่ะ
อันนี้ปลาสองนะฮะ พอมันปลาทูไง เออ เออ
ปลาวัน
แล้วก็มีลูกชิ้นนะพี่น้อง ที่เจ้ากินอิ่มแล้วบ่ มา กินส้มตำทุกท่าน ล้างมือก่อน โอ้ บ้านตะโพยน้ำแห้งเนาะ น้ำดีเนาะ คือสิบ่ได้ปล่อยน้ำดนแล้วเนาะ โอ้ ปล่อยซุมื้อ
เอากินเลย กินเลย ไอ้มุดละมุดลงไหม
กินนี่แหละ บ่กินแล้วเลย
แม่ว่ามาดามอะ เอาอีบิแล้วเอามากินเป็ดกะหนู มา นี่เด้อน้ำจิ้ม ทานเพิ่นให้ตำหลาย
ๆ นะ
โอ้ยละ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย ส้มตำบ้านๆ ส้มตำพื้นบ้าน
นี่แหละ จะพอเนาะ นะนะ
<laughs>
เนี่ย มื้อหลังมันจะไปกินบ้านเฮา ไม่ยัง ว้า ไปตัดปลาเฮาเลย มากินกัน เมื่อกี้นี่ได้สองคนนี้ มายังสัตว์
อ่ะ บ่กินข้าว
มาบ่กินข้าวกินน้ำ
เอา มาซื่อๆ
มาหัวซื่อแล้ว
แต่หนูก็บ่กิน <laughs> นึกว่ามาสิกินได้เดี๋ยวนี้
ขอถอดนี่เด้อค่ะ
จะถอดไปสูงเนาะ เดี๋ยวกินนำกันเลย
เขาบ่กินเนาะ ลูกชิ้นหมูนะมาดาม ไม่ใช่เนื้อนะ
เป็นตาดีจูงเลยวะ
เออ ไปลักของเพื่อนมันน่ะ
ปลาทูทั่วไปพุ่น คือประมาณนี้ นี่ผักโบราณนะ
โอ้ย บ้านไม่ใส่ปะนั่น
ใช่ได้ไหม
เก็บเราไปซื้อเขา มาสบาย มาเพื่อนนะ บ่แล้ว โอ้ ก็บ่มักกินเนาะ โอ้ จังซี่เด้
คือให้มาเจอเขาก็เลย คือต้องการกัน เอาหนูกินตำบักหุ่งกินลูกชิ้นเป็ด จะทอดลูกชิ้นมะเขือ
เฮ็ดตัวด้วย กำลังดี
ล่วงปะ
เต็มหมดนั่น เดี๋ยวเก็บไปฝาก
เก็บไปดื่มนี่แหละเนาะ ดื่มน้ำมะนาวทุกวัน
เก็บไปฝากอา
เพื่อสุขภาพ
เต็มมะยะอยู่ ไปเบิ่งเลยเมื่อกี้ เก็บได้เป็นกระสอบปุ่น
มาดาม มือจะได้ตอนประเด็นนี้ เชื่อชน
นี่ก่อนเนี่ย นี่นะ ลองจะไหนตอนละ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ที่เขาก็ส้มตำ
เสียบเนาะ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ เฮ็ดออกเด้อ หาโลด พูดไปบอกมาเกียบเจ้า เอาคือบทปิดมาบ่ม อืม
ค่ารถ
แกมาแล้ว แกมาเก็บบ่มาเก็บบ่
ได้มาหน่วยหนึ่งละ
เอ้ยหน่วยหนึ่งพอกิน เอาเป็นคู่เนาะ เอาน้ำปลาใส่เขาแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บน้ำตาล
เอาน้ำมาเนี่ยเด้อ โอ้น้ำอยู่ไหน บอกว่าให้คนบ้านนี่ไปเอา โทษละ น้ำไปยังนะ
ไม่เอา ประมาณเพื่อน
โอ้เอามาเมื่อต้นเลยบ่มาเก็บ
ไหน
นึกว่าหักต้นมันมาเลย <laughs> ดับแนวแล้วเนาะ
นะลูก การเรียบร้อย
ห้องคุณห้องที่
เอาเลย
โอ้น้ำมันคือข้าวเฮานี่แต่หนูก็บ่กิน
เพื่อนมาเพื่อนมา
เออเนาะพูดสิบ่เอิ้นเด้อ
เอายอดกระถินมาดูมาจากยอดหนึ่งดู ชิมมากันนะ
เกงไหม
บ่ได้แกง
ไปเข้าละเก่งอะพวกเก่ง
ดูไป
กินหลายกินหลาย ก็บ่กินให้ด้วยนะบ่อิ่มเศร้าบ่ได้กินไว้ มัดต้นมันรอด
มีพ่วงอยู่บ้านโอ้หมูว่า
นี่หยังก่อน
พ่วง
อะไรของ
พ่วงน้ำ
มันก็มีตัวเนาะ เป็นสระน้ำไง
คุณจะพูด
ในตลาดนะ
กินหลายปลาบ่ จะได้ฉลาดบ่
เออตัวนั้นน่ะเจ้าที่ไหน
มันก็ดิน
ลูก
ชอบมึง
เขาป้าบ่
เขาเล่นเขาแรกเขาเล่น
ไหน
ได้ยังไง
ไปไหนครับ
ไปนานรถเจเลย
โอ้ไว้นี่นะ กินน้ำกันนี่นะ
มันดิบ
ดิบบ่
โอ้กินน้ำกันกินนะแบบนั้น
อ้าวนึกว่าสุก
เป็นปลา
กินทำไม
เล่นจนง่วง
กินมาเกี่ยวเรียบเนาะ
เอาไหนตะหนู ลองเบิ่งแซ่บบ่ ซิมให้เบิ่งหมดเลยเนี่ย
เอามากินลูกชิ้น
มันดิบ
กระโดดเด็กประมาณ
อะไร
โอเมนนี่
ขาวไหมครับไม่
เป็ดมากินลูกชิ้น
เคยกินแล้วเนาะ
บางทาง
อู้รอมา
ไปได้ไหม ไม่มันเนาะ ทางยามัน เดี๋ยวได้หรอ
คือที่เพื่อนไปกินเลยหรอ เสียแล้วหรออีหยัง
ไปต่อยไป
อีหยัง
พูดนะ มันเที่ยเกี่ยวกับมือ
กินหลายๆคนมากินนะ
ไป
แกง หน่อไม้เทใส่กระโปงมาก
เมื่อไหร่ว่ายังไปกินปลาอย่าง
ไปรถ
ปลาย่างอยู่ไส
แพ้ไปบ้านเลยเนาะ
อยู่ไส
โอ้ยอยู่สระมาดามบ่อึดหยังป่าเต็มอยู่
เอาไอ้ว่ามันตุยหมดแล้ว
โอ้ยตุยมันก็ขึ้นไปแล้วตัวรอดจะไม่รู้
ฮะ
ทำไม เอา
นั่นอย่าโวยหลายแห้งแต่ว่าปลาข้อนั่นบ่ได้แล้วมันบ่ได้เสียชีวิตไหน มีแต่ปลานิ่นปลาในปลาอะไรที่มันอะไร
โอ้เบิ่งแล้วเป็นตะแนงหลายแท้
เบ็ดเอาอะเอาซิเบ็ดเอาเน้น
หว่านแหลงไปคืออยากสิหมุนแหบ่ละเบิ่งแล้ว เออ หว่านรถแล้ว
แห่ดอกแห่บ่ได้ดอกสิแห่ สิเอา บอกกะ
นมเหรอ
ลงจับเลย
ไม่มันแดดทุกวันอยู่ในอากาศ โอ้ยเขาเดียวโอ้ยทำที่
ก็หยุดรอบหน้าเนาะ
ต้นเถอะ
เอาไปกินข้างสระเลย
แค่ในต้นเฮ็ดจังซี่ละ
คนเผาแล้วก็กินทำน้ำจิ้มแล้วก็กินข้างสระเลย
บ่กินแล้วข้างสระ
ปลาข้อนะ
มากินกลางสระแล้วเขานั่งเรือลงไปย่างกินแล้วแหล้ว
เธอเอาปลาหรืออะไรกันไหน
กระบะ กระบะปูนเขาน้ำตัว
เออกระบะปูนตีลังกาความเลย
เคยแล้วตีลังกาลงน่ะ
ก็บ้านล่ะ
ย่างปลากลางสระ
ไอ้โกยเพชร เป็นเพชรเลยเนาะ
ร้องไห้
เฮ้ยถ้าเขาหลายแบบสัน ฉันว่าน้อยสุดแล้วเนาะ รู้แล้ว กินให้หมดเด้อ
เฮ้ย แมว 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 แมว
ปู้โทษกันไหนเนาะ
แมวเหรอ ไล่แมวเหรอ
รำคาญตะไนขนาดเลย
รำคาญตะไน
เออ สันแห่งนัดเลยวันหยุดน่ะ ได้ยินแต่เสียง
โอเคครับผม เอาวันนี้ดีครับ